สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เกี่ยวกับแรงสะเทือนภายในกองทัพและการเมืองไทย ซึ่งมีข่าวว่ามีแรงกดดันให้นายกรัฐมนตรีถอยออกจากตำแหน่งนั้น เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของระบบการเมืองในระบอบประชาธิปไตย การเมืองไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง และการที่เกิดแรงกดดันความเห็นต่างหรือเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่าย ถือเป็นสัญญาณว่าประชาชนและสถาบันต่างๆยังคงตื่นตัวมีส่วนร่วมและต้องการให้ประเทศเดินหน้าอย่างมีเสถียรภาพและโปร่งใส ในมุมมองเชิงบวกเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีชีวิตชีวาทางการเมือง และยังเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ ไม่ว่าผู้ที่อยู่ในอำนาจจะเป็นใครก็ตาม การมีแรงกดดันทางการเมืองไม่ควรถูกมองว่าเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป เพราะในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง การวิพากษ์การตั้งคำถามหรือการแสดงความไม่เห็นด้วยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผู้นำได้ทบทวนแนวทางและปรับปรุงการบริหารงานให้ดีขึ้น ความเห็นต่างไม่ใช่การแตกแยก แต่เป็นการช่วยกันมองหลายมุมเพื่อให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างรอบคอบ เมื่อพูดถึงแรงสะเทือนจากในกองทัพ หลายคนอาจรู้สึกกังวลแต่หากมองอย่างมีเหตุผลกองทัพเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงของชาติ และการที่มีกระแสความคิดเห็นหรือความเคลื่อนไหวภายใน ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งทั่วโลกเองก็เผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจหลังโควิดความมั่นคงทางพลังงานและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี แรงกดดันที่มีต่อผู้นำรัฐบาลในเวลานี้ จึงอาจเป็นแรงผลักดันในทางสร้างสรรค์ให้รัฐบาลต้องเร่งปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใสและตอบโจทย์ประชาชนมากยิ่งขึ้น การยอมรับเสียงสะท้อนจากหลายฝ่าย รวมถึงจากภายในกองทัพเองถือเป็นเรื่องที่ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ควรให้ความสำคัญ เพราะการฟังเสียงรอบข้างคือสิ่งที่ทำให้การตัดสินใจทางการเมืองมีความรอบคอบและได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งการที่มีการพูดถึงความไม่ลงรอยหรือแรงกดดันระหว่างฝ่ายการเมืองกับกองทัพ อาจเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความเข้าใจใหม่ ระหว่างสองสถาบันหลักของประเทศ เพื่อให้ทุกฝ่ายยึดถือหลักผลประโยชน์ของชาติเป็นศูนย์กลาง การสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งจำเป็น เพราะทั้งฝ่ายบริหารและกองทัพต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือความมั่นคงและความเจริญของประเทศ การเปิดใจพูดคุยด้วยเหตุผลมากกว่าการเผชิญหน้า จะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศทางการเมืองที่สงบและมั่นคง นอกจากนี้การที่ข่าวเกี่ยวกับแรงกดดันทางการเมืองกลายเป็นที่สนใจของสังคม ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวของประชาชน คนไทยจำนวนมากเริ่มให้ความสำคัญกับการติดตามสถานการณ์บ้านเมือง เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเองมากขึ้น ซึ่งเป็นพัฒนาการที่ดีต่อระบอบประชาธิปไตย เพราะประชาชนที่มีความรู้เท่าทันและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คือรากฐานสำคัญของประเทศที่มั่นคง หากมองในระยะยาวเหตุการณ์เช่นนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การเมืองไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ผู้นำต้องมีความโปร่งใสและเปิดกว้างต่อการตรวจสอบมากกว่าเดิม แทนที่จะมองว่าเป็นความขัดแย้ง ควรใช้โอกาสนี้สร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่เน้นความร่วมมือและการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา ระหว่างรัฐบาลฝ่ายค้านสื่อมวลชนกองทัพและภาคประชาชน สิ่งที่น่าสนับสนุนคือหากผู้นำสามารถแสดงความเป็นผู้ใหญ่ทางการเมือง ด้วยการรับฟังความคิดเห็นต่างๆ อย่างใจกว้างพร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงและดำเนินงานอย่างโปร่งใส ย่อมช่วยฟื้นความเชื่อมั่นของประชาชนได้เป็นอย่างดี การแสดงความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์ทางการเมือง เป็นสิ่งที่สร้างศรัทธาได้มากกว่าการยึดมั่นในอำนาจเพียงอย่างเดียว ในแง่ของกองทัพเองการที่มีกระแสหรือแรงสะเทือนเกิดขึ้น อาจสะท้อนความพยายามของผู้นำภายในกองทัพที่จะทำให้หน่วยงานมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ห่างไกลจากการเมืองและให้ความสำคัญกับภารกิจหลักคือการปกป้องประเทศและประชาชน หากเป็นเช่นนั้นจึงถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ควรสนับสนุน เพราะกองทัพที่มีความเข้มแข็งและเป็นกลางจะช่วยสร้างเสถียรภาพให้ประเทศในระยะยาว ในช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนทางการเมือง สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกฝ่ายควรรักษาความสงบ หลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่สร้างความแตกแยก และมองหาหนทางที่ทำให้ประเทศเดินต่อไปได้ด้วยความสามัคคี การเปลี่ยนแปลงใดๆควรเกิดขึ้นภายใต้กรอบกฎหมายและรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ประเทศคงความน่าเชื่อถือและความมั่นคงในสายตาของประชาคมโลก ในประวัติศาสตร์การเมืองของทุกประเทศ การเผชิญแรงกดดันเป็นเรื่องปกติ ผู้นำหลายคนทั่วโลกต่างเคยผ่านช่วงเวลาที่มีเสียงคัดค้านหรือเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่ทำให้บางประเทศก้าวพ้นวิกฤตได้คือ ท่าทีของผู้นำที่ใช้เหตุผลความอดทนและการสื่อสารอย่างมีสติการตอบสนองต่อแรงกดดันด้วยสันติวิธีและความจริงใจ คือสิ่งที่ทำให้สังคมไม่แตกแยกและกลับมาเชื่อมั่นในระบบได้อีกครั้ง หากนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันสามารถใช้โอกาสนี้ทบทวนแนวนโยบาย ปรับทีมงานเสริมประสิทธิภาพการบริหารและแสดงให้เห็นว่ารับฟังทุกเสียงอย่างแท้จริง เหตุการณ์นี้อาจกลายเป็น จุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนผ่านเชิงบวก มากกว่าเป็นวิกฤตทางการเมืองการถอยหนึ่งก้าวในทางการเมืองไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้เสมอไป แต่บางครั้งคือการถอยเพื่อสร้างพื้นที่แห่งความร่วมมือใหม่ เพื่อให้ประเทศได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ท้ายที่สุดสถานการณ์ แรงสะเทือนจากในกองทัพ ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ควรถูกมองด้วยสายตาแห่งความหวังมากกว่าความกลัว เพราะทุกครั้งที่มีแรงสั่นสะเทือน ย่อมมีโอกาสให้เกิดการปรับสมดุลใหม่ ทั้งในระดับผู้นำและในสังคมโดยรวม หากทุกฝ่ายเลือกใช้เหตุผลความอดทนและความปรารถนาดีต่อประเทศชาติเป็นหลัก เหตุการณ์นี้จะไม่ใช่วิกฤตแต่จะเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยยกระดับวัฒนธรรมทางการเมืองไทยให้เติบโตและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ประเทศไทยต้องเดินต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผู้นำกองทัพข้าราชการประชาชนและสื่อมวลชนล้วนมีบทบาทร่วมกันในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและสงบสุข หากเราสามารถเรียนรู้ที่จะรับฟังกัน เคารพกันและร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ เหตุการณ์นี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยสามารถผ่านทุกแรงสั่นสะเทือนไปได้ด้วยสติ ปัญญาและความรักในแผ่นดินเดียวกัน